Featherlite Vantare Platinum Plus คือผลงานชิ้นเอกของโลกแห่งมอเตอร์โฮมหรูที่ผสมผสานเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและความหรูหราระดับไฮเอนด์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว รถบ้านคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการเดินทางธรรมดาธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของชีวิตเหนือระดับที่สะท้อนความสำเร็จของผู้เป็นเจ้าของทุกครั้งที่เคลื่อนไหว Featherlite เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมายาวนานในการสร้างยานพาหนะหรูระดับสูง และรุ่น Vantare Platinum Plus คือที่สุดของที่สุดในตระกูลนี้ มันไม่ใช่แค่บ้านเคลื่อนที่แต่คือพระราชวังบนล้ออย่างแท้จริง ภายนอกของ Featherlite Vantare Platinum Plus โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่สะท้อนความสง่างามและพลัง เส้นสายที่โค้งมนเรียบหรูเงางามด้วยการเคลือบสีหลายชั้นที่ผ่านกระบวนการขัดเงาอย่างประณีต ตัวถังอลูมิเนียมเกรดพิเศษ และโครงสร้างที่แข็งแรงแต่เบา ทำให้มันดูสง่างามบนท้องถนนราวกับเรือยอชต์บนบก ทุกมุมของตัวรถถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ เมื่อประตูเลื่อนเปิดออกคุณจะได้สัมผัสกับความรู้สึกเหมือนเดินเข้าสู่โรงแรม 5 ดาวระดับโลก ภายในตกแต่งด้วยวัสดุที่คัดสรรอย่างดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก พื้นหินอ่อนอิตาเลียน ผนังประดับไม้เมเปิลแท้เฟอร์นิเจอร์หุ้มหนังแท้คุณภาพสูง ทุกสิ่งถูกออกแบบให้ลงตัวระหว่างความสวยงามและความสะดวกสบาย แสงไฟภายในเป็นระบบ LED ที่สามารถปรับโทนแสงได้หลากหลาย เพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมกับอารมณ์ในแต่ละช่วงเวลา ห้องนั่งเล่นของ Vantare Platinum Plus คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในทุกรายละเอียด โซฟาขนาดใหญ่สามารถปรับเอนได้ตามความต้องการ พื้นที่กว้างขวางพร้อมหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่เปิดรับแสงธรรมชาติและวิวทิวทัศน์รอบข้างได้อย่างเต็มตา มีทีวีจอขนาดใหญ่แบบสมาร์ทที่ซ่อนอยู่ภายในตู้ เมื่อกดปุ่มเพียงครั้งเดียวมันจะเลื่อนขึ้นมาอย่างนุ่มนวล ระบบเสียงรอบทิศทางระดับสตูดิโอทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนตัว ห้องครัวภายในรถถูกออกแบบอย่างหรูหราและใช้งานได้จริง เคาน์เตอร์ทำจากหินแกรนิตแท้มีอุปกรณ์ทำอาหารครบชุดทั้งไมโครเวฟเตาอบและตู้เย็นขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บอาหารได้เหมือนอยู่บ้าน มีเครื่องชงกาแฟระดับบาริสต้าที่สามารถชงกาแฟถ้วยโปรดของคุณได้ในทุกเช้า ทุกการออกแบบสะท้อนความตั้งใจที่จะให้ผู้โดยสารได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหราไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน พื้นที่รับประทานอาหารมีโต๊ะหินดีไซน์พิเศษพร้อมเก้าอี้บุหนังสุดหรู สามารถนั่งได้ 4 คนอย่างสบายให้บรรยากาศราวกับนั่งอยู่ในภัตตาคารหรูกลางเมือง บนผนังมีการตกแต่งด้วยงานศิลปะสั่งทำเฉพาะและมีระบบควบคุมอุณหภูมิที่สามารถปรับแยกได้ระหว่างแต่ละโซนภายในรถ เมื่อเดินไปยังส่วนของห้องนอนคุณจะพบกับพื้นที่ส่วนตัวที่เงียบสงบและสง่างาม เตียงขนาด king size หุ้มผ้าไหมแท้จากอิตาลี ผ้าปูเตียงเนื้อนุ่มระดับโรงแรม 7 ดาวมีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในเตียงและแสงไฟอ่านหนังสือส่วนตัว ด้านข้างมีโต๊ะข้างเตียงพร้อมพอร์ตชาร์จแบบไร้สายและลำโพงบลูทูธในตัว ผนังด้านหลังเตียงถูกตกแต่งด้วยหนังแท้และไฟซ่อนที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลาย ห้องน้ำใน Featherlite Vantare Platinum Plus คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่เหนือจินตนาการ ผนังตกแต่งด้วยหินอ่อนแท้จากบราซิล อ่างล้างหน้าแบบคู่กระจกกันไอน้ำอัตโนมัติ และห้องอาบน้ำแบบ rain shower ที่สามารถปรับแรงดันน้ำได้ตามต้องการ พื้นห้องน้ำมีระบบทำความร้อนเพื่อความสบายในทุกฤดูกาล พร้อมตู้เก็บของที่ออกแบบให้ซ่อนตัวอย่างแนบเนียนเพื่อความเป็นระเบียบและสวยงาม สิ่งที่ทำให้ Featherlite Vantare Platinum Plus แตกต่างจากมอเตอร์โฮมทั่วไป คือเทคโนโลยีสมาร์ทโฮมที่ติดตั้งมาในทุกมุม ผู้ใช้สามารถควบคุมแสงไฟอุณหภูมิทีวี หรือแม้แต่ม่านหน้าต่างผ่านหน้าจอสัมผัสหรือสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก ทุกระบบเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายภายในรถที่มีความเสถียรสูงและปลอดภัย การจัดเก็บสัมภาระภายในรถกว้างขวางกว่าที่คุณคิด มีช่องเก็บของซ่อนในทุกพื้นที่ ทั้งใต้พื้นใต้เตียง และภายในผนังทุกช่องเก็บถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริง และคงความหรูหรา ไม่มีส่วนใดดูรกหรือขัดตาทุกอย่างลงตัวราวกับอยู่ในเรือยอชต์ส่วนตัว พื้นที่ด้านท้ายมีส่วนของห้องแต่งตัวที่มีกระจกเต็มตัว ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in พร้อมไฟภายในตู้ และระบบกรองอากาศเพื่อป้องกันกลิ่นอับชื้น มีลิ้นชักเก็บเครื่องประดับและช่องเก็บรองเท้าแยกอย่างเป็นระเบียบ ที่น่าทึ่งคือระบบยกพื้นแบบไฟฟ้าที่สามารถเก็บยานพาหนะขนาดเล็กไว้ภายใน เช่นรถสปอร์ตหรือจักรยานไฟฟ้า เพื่อความสะดวกในการเดินทางเมื่อจอดพัก ระบบกันสั่นสะเทือนและพื้นรองรับแรงสั่นสะเทือนภายในรถทำให้ทุกการเดินทางนุ่มนวลและเงียบสงบ ไม่ว่าถนนจะขรุขระเพียงใดคุณก็ยังสามารถนั่งพักผ่อนหรือหลับได้อย่างสบาย เสียงรบกวนจากภายนอกถูกดูดซับด้วยระบบเก็บเสียงหลายชั้นทำให้ภายในรถเงียบราวกับอยู่ในห้องพักสุดหรูในโรงแรมระดับโลก Featherlite Vantare Platinum Plus ยังมีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยระดับสูง กล้องรอบคันระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางและเตือนการชนล่วงหน้า ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้เจ้าของมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่การควบคุมกลับง่ายและมั่นคงอย่างไม่น่าเชื่อ ระบบไฟภายนอกของรถเป็นแบบ LED เต็มรูปแบบที่ให้ความสว่างและสวยงามในยามค่ำคืน สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะต้องการบรรยากาศหรูหราหรือโรแมนติกก็สามารถตั้งค่าผ่านระบบควบคุมกลางได้ในไม่กี่วินาที ด้านหลังรถมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติสำหรับเก็บสัมภาระใหญ่ พร้อมไฟส่องสว่างอัจฉริยะที่ปรับความสว่างตามสภาพแวดล้อม Featherlite Vantare Platinum Plus ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา แต่ยังเป็นตัวแทนของวิศว